สวัสดีครับทุกคนที่นี่คือสำนักสืบลับ คุณเคยจินตนาการไหมว่าเรือนจำที่มีร้านอาหารซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่มีผู้คุม แม้แต่ห้องขังก็ต้องจ่ายค่าเช่า จะมีหน้าตาเป็นแบบไหน สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองหลวงของประเทศโบลิเวีย เป็นเรือนจำที่ดูแลโดยนักโทษอย่างเบ็ดเสร็จ ไม่มีผู้คุมในเรือนจำเลยสักคน ผู้ต้องขังสามารถเดินไปทั่วได้ตามอำเภอใจ อีกทั้งจะดูโทรทัศน์ คุยโทรศัพท์ หรือดูการแข่งขันฟุตบอลก็ได้ ถึงขั้นที่พาภรรยาและลูกเข้ามาอยู่ด้วย ดูไปแล้วสภาพไม่ต่างจากชุมชนเล็กๆของเราทั่วไป ทว่าความเป็นอยู่ของนักโทษที่นี่กลับไม่ดีสักเท่าไหร่ เพราะหัวหน้าเรือนจำคืออาชญากรต่อเนื่องที่ทำร้ายเหยื่อไปถึงสี่ราย คนที่ไม่เชื่อฟังก็มักจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เรือนจำคือเครื่องมือหาเงินของเขา ทุกอย่างที่นี่ล้วนต้องเสียค่าใช้จ่าย ถึงขั้นที่สร้างตึกใหม่ขึ้นมาเพื่อค้ากำไร จากนักโทษคดีทำร้ายคนที่ถูกขังไว้ในเรือนจำ ต่อมากลับกลายเป็นมหาเศรษฐีที่นับวันก็ยิ่งร่ำรวยขึ้น จนเดินไปถึงจุดสูงสุดของชีวิต แม้กระทั่งนักเขียนบทก็คงไม่กล้าเขียนเรื่องราวแบบนี้อย่างแน่นอน คลิปของเราในวันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงเรือนจำซานเปโดร คุกที่มีชื่อเสียงฉาวโฉ่ที่สุดในโบลิเวีย ตั้งอยู่ใจกลางลาปาส เมืองหลวงของประเทศ เป็นเรือนจำที่ไม่มีผู้คุม และขังนักโทษเอาไว้เกือบ สามพัน คน มันเป็นโลกอีกใบของคนที่กระทำผิดกฎหมาย แม้แต่เรือนจำจะล้นสักแค่ไหน ก็ยังมีนักโทษหน้าใหม่เข้ามาอยู่ที่นี่เพิ่มขึ้นทุกวัน ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าดัตลี่ เขาถูกจับฐานลักทรัพย์ แน่นอนว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาติดคุก แต่เรือนจำซานเปโดรแตกต่างจากคุกอื่นๆทั่วโลก เจ้าหน้าที่ซักถามประวัติ ประทับรอยนิ้วมือ และถ่ายรูป หลังจากนั้นก็ส่งตัวให้กับนักโทษผู้ดูแลคอยรับช่วงต่อ ในปี สองพันสอง รัฐบาลโบลิเวียได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่น่าตกอกตกใจเป็นอย่างมาก ด้วยการเลิกกำกับควบคุมเรือนจำแห่งนี้ ปล่อยให้นักโทษมีอิสระเสรีอย่างเต็มที่ ทุกอย่างก็ให้พวกเขาจัดการกันเอง ทั้งซักเสื้อผ้า ทำอาหาร หรือแม้กระทั่งสร้างห้องขัง อาชญากรคดีร้ายแรงได้กลายเป็นหัวโจกของเรือนจำที่ออกกฎข้างในทุกอย่าง ใครจะกินอะไร อยู่ที่ไหน หรือแม้กระทั่งตัดสินใจว่าใครจะมีลมหายใจอยู่ต่อ หลังจากผ่านทางเดินทอดยาวสายนี้ไป ก็จะเป็นประตูใหญ่ของเรือนจำ เมื่อผู้คุมส่งตัวดัตลี่ให้นักโทษผู้ดูแลแล้ว ก็จะไม่สนใจใยดีอะไรอีก ปัจจุบันกลายเป็นพี่ใหญ่ในเรือนจำ มีทั้งออฟฟิศอันหรูหรา รวมถึงคอมพิวเตอร์ นักโทษหน้าใหม่ทุกคนจะถูกพามาที่นี่ เพื่อฟังเขาอธิบายถึงกฎต่างๆข้างใน คนที่ไม่เชื่อฟังก็มักจะหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา จุดที่ต่างจากเรือนจำที่อื่นก็คือ ไม่มีใครคอยแยกห้องขังให้กับนักโทษที่นี่ พวกเขาต้องหาซื้อด้วยตัวเอง เนื่องจากลักษณะห้องที่แตกต่างกันออกไป จึงมีราคาอันหลากหลาย โดยประเภทห้องขังในเรือนจำซานเปโด แบ่งออกเป็น แปด ระดับ ภายในจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกแตกต่างกันออกไป พื้นห้องขังโซนคนรวยจะปูกระเบื้อง มีเคเบิลทีวีและเครื่องเล่น ดี วี ดี บางห้องก็ยังมีระเบียงส่วนตัวที่ผู้ต้องขังสามารถชมวิวมุมสูงของเมืองลาปาส และเทือกเขาแอนดีสที่ตั้งสูงตระหง่านอยู่ด้านหลังได้ ส่วนห้องขังโซนคนจน แม้จะเป็นห้องเดี่ยว แต่โดยทั่วไปก็ต้องอยู่แออัดกันถึง ห้า คน ทั้งกำแพงและพื้นก็จะเป็นปูนเปลือย นักโทษจะนอนบนเสื่อสกปรก ข้าวของส่วนตัวอย่างแก้วหรือหนังสือจะวางอยู่บนโต๊ะที่โยกเยกไปมาบนหัวเตียง แน่นอนที่สุดคือ ไม่ว่าห้องขังจะแย่สักแค่ไหน คุณก็ไม่มีวันได้อยู่ฟรี แต่ต้องใช้เงินซื้อ ดัดลีย์ถูกพาตัวไปที่ห้องของโอโดมา ตอนอยู่ข้างนอก เขาเคยเป็นคนที่บุคลิกแข็งกร้าว แต่เมื่อเข้ามาอยู่ข้างในกลับไม่กล้าแม้แต่จะหายใจเสียงดัง ทีมงานพิจารณาอายุ ความผิด และระยะเวลาในการรับโทษของเขา ควรจะให้อะไรเป็นของขวัญต้อนรับ หลังจากตัดสินใจได้แล้ว โอโดมาก็สั่งลูกน้องให้พาตัวเขาออกไป ดัดลี่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่เหมือนเขาจะมีลางสังหรณ์ไม่ดีบางอย่าง ดัดลี่ถูกพาเข้าไปในห้องมืดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่เอาไว้ต้อนรับ นักโทษคดีร้ายแรงโดยเฉพาะ พวกเขาไม่ยอมให้ตากล้องเข้าไป วันรุ่งขึ้นเมื่อได้พบกับดัดลี่อีกครั้ง เขาก็ไม่มีแรงแม้แต่จะพูด ร่างกายฟกช้ำดำเขียวไปหมด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างใน ตำรวจก็ไม่สนใจทั้งสิ้น นี่น่าจะเป็นเรือนจำเพียงแห่งเดียวบนโลก ที่ตำรวจไม่กล้าย่างกรายเข้ามา ที่นี่เคยเกิดเหตุชุลมุนครั้งใหญ่ขึ้นครั้งหนึ่ง ทว่าแม้จะเป็นอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ตำรวจทำได้ก็คือคอยสังเกตการอยู่ข้างนอกเท่านั้น เพื่อการันตีว่าคนเหล่านี้จะไม่หนีออกไปทำร้ายพลเรือน ในเรือนจำไม่มีอะไรที่ให้ฟรี ทุกอย่างต้องใช้เงินซื้อ นักโทษหน้าใหม่ทุกคนจะต้องจ่ายค่าคุ้มครองจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทก่อน ซึ่งสำหรับนักโทษที่มีรายได้เพียงเดือนละ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นี่ไม่ใช่เงินก้อนเล็กๆเลย หลังจากนั้นทั้งการกิน ดื่ม นอน หรือแม้กระทั่งเข้าห้องน้ำก็จะต้องจ่ายอีกต่างหาก ทั้งนั้นบรรดาคนที่พอจะมีทักษะอยู่บ้าง ก็จะอาศัยการรับจ้างซักล้าง ซ่อมแซม ปรุงอาหารเป็นต้นเพื่อเลี้ยงชีพ เบื้องต้นก็คือข้างนอกมีธุรกิจอะไร ข้างในก็มีให้หาซื้อได้หมดเหมือนกัน นอกจากนั้นในเรือนจำก็มักจะมีเหตุการณ์ที่ผู้ชายบังคับผู้ชายด้วยกันเอง ให้มีสัมพันธ์ด้วยเกิดขึ้น ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เขากลัวมากที่สุด ดังนั้นเขาจะถ่างตาไว้ข้างหนึ่งตลอดเวลา แม้กระทั่งตอนหลับ แกสโซเตรียมการทุกอย่างไว้หมดแล้ว ถ้าหากมีใครกล้าลงมือทำอะไร เขาก็จะจู่โจมอีกฝ่ายจนถึงแก่ชีวิตทันที นอกจากนี้เพื่อจะไม่ต้องออกจากห้องขัง แกโซจึงต้องเตรียมการเอาไว้หลายอย่าง ตัวอย่างเช่น ใช้ถังนี้ทำธุระแบบเบา และทำงานช่างไม้บางอย่าง เพื่อเลี้ยงชีพเป็นต้น ตอนนี้เขาคิดถึงวันเวลาในเรือนจำที่สเปนเป็นอย่างมาก อย่างน้อยในนั้นก็มีผู้คุมหลายนายและกล้องวงจรปิดได้รับประกันความปลอดภัยในชีวิต ขณะเดียวกันตรงกันข้ามกับแกสโซผู้หวาดกลัวเมื่อมีผู้ต้องขังบางคนตัดสินใจพาภรรยาและลูกเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในนี้ด้วย หนึ่งในนั้นก็คือซีซ่า ผู้ซึ่งถูกจำคุกเพราะมีอาวุธผิดกฎหมายในครอบครอง ดังนั้นเพื่อให้กำลังใจเขา มิเชลซึ่งเป็นภรรยาจึงย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนจำด้วยความสมัครใจ แน่นอนเขาบอกกับครอบครัวและเพื่อนๆว่ากำลังอยู่ในช่วงไปเที่ยวพักผ่อน ลูกสาวของซีซ่าอายุเพียงแค่ห้าเดือน สมาชิกครอบครัวทั้งสามคนอัดแน่นกันอยู่ในห้องขนาดหกตารางเมตร เนื่องจากสภาพแวดล้อมในนี้ไม่ดีสักเท่าไหร่ จึงมักจะมีทั้งหนูและแมลงสาบออกมาวิ่งเพ่นพ่าน อย่างไรก็ตามอันตรายที่แท้จริงกลับอยู่ข้างนอกห้องนี้ ผู้หญิงที่เดินตามลำพังในตอกซอกซอยของเรือนจำย่อมต้องตกเป็นเหยื่อของผู้ชายจำนวนมาก มิเชลจะมีโอกาสเพียงวันละสองครั้งเพื่อออกไปหาซื้ออาหารและหาหมอข้างนอก ทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนักโทษด้วยทุกครั้ง นี่เป็นทางเลือกอันแสนเศร้า เนื่องจากโบลิเวียไม่มีระบบสวัสดิการสังคม ผู้หญิงจึงแทบจะไม่สามารถใช้ชีวิตกับลูกตามลำพังได้เลย การย้ายเข้าไปอยู่ในคุก อย่างน้อยก็ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าถึงสองแห่ง อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ย่อมส่งผลเสียต่อการเติบโตของเด็ก เพราะพวกเขาอาศัยอยู่รายล้อมนักโทษที่ทำร้ายคนอื่น และความเป็นอยู่ในนี้ก็ไม่ได้ประหยัดกว่าข้างนอกเลย ทำให้นักโทษส่วนใหญ่ยิ่งจนกว่าแต่ก่อนด้วยซ้ำ ตอนแรกซีซ่านำเงินประมาณ หกพันเจ็ดร้อย บาทติดตัวเข้ามาด้วย แต่ผ่านไปแค่สามวัน เขาก็เหลือเงินเพียงแค่ ห้าสิบหก บาท ค่าเช่าห้องก็ต้องจ่ายถึงเดือนละ สามพันหนึ่งร้อย บาทแล้ว ถ้าหากไม่มีเงินทั้งภรรยาและลูกก็จะต้องออกไปเร่ร่อนข้างถนน แบบนี้ก็จะยิ่งอันตราย ก่อนหน้านี้เขาเคยออกไปข้างนอกกับภรรยาและลูก ทันใดนั้นก็มีนักโทษที่เมาถืออาวุธมีคมเข้ามาจู่โจม วันรุ่งขึ้นเขาจึงไปร้องเรียนกับผู้คุม กลับกลายเป็นว่าผู้คุมนำเรื่องนี้ไปรายงานให้โอโดมา จนซีซ่าถูกนำตัวไปซ้อมด้วยความโกรธจนน่วม เพราะทำให้โอโดมารู้สึกว่ากำลังถูกท้าทาย เขาเป็นผู้ดูแลเรือนจำที่แห่งนี้ ไม่ว่านักโทษหน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์ไปหาผู้คุมเป็นการส่วนตัวได้ กฎของคุกนี้ตรงกันข้ามกับกฎหมายภายนอกอย่างสิ้นเชิง ยิ่งความผิดร้ายแรงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีตำแหน่งสูงขึ้นมากเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายคนนี้ที่ชื่อเมนโดซา เขาอยู่ที่นี่มานานถึงแปดปีแล้ว ด้วยข้อหาทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งในสายตาของโอโดมาและนักโทษอีกหลายคน เขามีสถานะที่สูงส่งมาก เมื่อถึงเวลามื้อเที่ยง อาหารในเรือนจำก็แทบจะไม่เพียงพอต่อความต้องการ ในขณะที่หลายคนไม่ได้รับการจัดสรรอาหาร แต่เมนโดซากลับกำลังนั่งกินอยู่อย่างสงบ มื้อเที่ยงเป็นเพียงมื้อเดียวที่มอบให้ฟรีๆ แต่เนื่องจากข้างในมีนักโทษอยู่ราว สามพัน คน จำนวนอาหารจึงไม่เพียงพอ จนหลายคนต้องอดอยาก นักโทษที่ไม่ได้กินก็ต้องรอครอบครัวส่งมาให้ ถ้าหากไม่มีญาติอยู่ข้างนอก ก็ทำได้เพียงรอวันที่จะจากโลกใบนี้ไป แน่นอนว่าถ้าคุณมีเงิน นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง คุณสามารถกินเบียร์พร้อมกับไก่ทอดเป็นกับแกล้มได้ทุกวัน นับพี่นับน้องกับบรรดานักโทษผู้ดูแลเรือนจำได้เลย และยังมีมือถือของตัวเองได้อีกด้วย ชีวิตของเมโดซาในนี้ถือว่าไม่เลว เขาอยู่ในโซนที่สอง แม้จะไม่ใช่โซนคนรวย แต่ก็สภาพดีกว่าโซนคนจนมาก แน่นอนว่าต่อให้สนิทสนมกับโอโดมามากแค่ไหน เมโดซาก็ยังต้องจ่ายค่าเช่าห้องอยู่ดี เพราะถ้าค้างชำระก็จะมีแต่ความยุ่งยาก เลยไม่มีใครอยากจะเสี่ยง เดิมทีเรือนจำแห่งนี้สามารถรองรับนักโทษได้เพียง หกร้อย คน แต่ปัจจุบันคาดว่ามีคนอาศัยอยู่ถึง สามพัน ราย แน่นอนว่าไม่มีใครรู้ตัวเลขที่แท้จริง เพราะมักจะมีนักโทษหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา อาจจะแหกคุกบ้าง หรือไม่ก็เสียชีวิตลงบ้าง ส่วนคนที่ไร้ที่อยู่ก็ทำได้เพียงไปนอนอยู่บนถนนที่ทั้งมืดและสกปรก สำหรับโอโดมาแล้วนี่เป็นโอกาสทางธุรกิจอย่างหนึ่ง ดังนั้นเพื่อรองรับจำนวนนักโทษให้มากยิ่งขึ้น เขาจึงตัดสินใจที่จะขยับขยายเรือนจำด้วยการสร้างตึกใหม่ขึ้นมา โดยรัฐไม่ต้องออกเงินสักบาท โอโดมาวางแผนจะขอรับบริจาคจากภาคสังคม แม้ว่านี่จะเป็นโครงการที่ฟังดูไร้สาระ เพราะเมื่อตึกหลังนี้สร้างเสร็จ ความสูงของมันก็จะน้อยกว่ากำแพงคุกเพียงแค่ สิบ เซนติเมตร สิ่งนี้เหมือนเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษที่คิดจะหลบหนีอย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งความจริงแล้วก็ใช่ว่าจะไม่มีนักโทษที่คิดอยากจะหลบหนีออกจากเรือนจำแห่งนี้ เพราะแม้กระทั่งผู้คุมก็ยังยอมรับว่าพวกเขาไม่สามารถจับตามองนักโทษทุกคนได้ ทว่าคนที่หนีออกไปจากที่นี่ได้ก็ล้วนต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก บางคนออกไปเมื่อวันศุกร์ วันจันทร์ก็ต้องวิ่งแจ้นกลับเข้ามา เพราะพวกเขาไม่มีศักยภาพที่จะยืนอยู่ในสังคมได้ด้วยตัวเอง ที่นี่คือเรือนจำซานเปโด ซึ่งเปรียบเสมือนเมืองซ้อนเมือง เป็นโลกไร้กฎหมายที่ปกครองโดยนักโทษอย่างเบ็ดเสร็จ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรือนจำแห่งนี้กันบ้าง สามารถมาคอมเมนต์พูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ถ้าหากชื่นชอบช่องของเรา อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ